สวัสดีครับผมอยู่ผมแดเนียลโอนะครับ วันนี้ผมจะมา unbox งาน texture ตัวสุดท้ายนะครับที่ผม ได้สั่งมานะครับผมก็คือตัวนี้ครับผมเป็น Todoroki Shoto นะครับผมตัวที่ได้รับความนิยมมากๆเลยนะครับ และราคาก็ 700 ได้นะตอนนี้แต่ว่าผมสั่งมาประมาณ 500 นะครับ ตอนนี้ราคาก็ไปไกลแล้วนะครับ โอเคเดี๋ยวให้ดูรอบๆกล่องกันก่อนนะ บนกล่องนี่ก็สวยแล้วนะ Shoto นี่อัตลักษณ์ก็ครึ่งร้อนครึ่งเย็นนะ พ่อใช้ไฟแม่ใช้น้ำแข็งนะครับผม ได้มาใช้ได้ทั้งสองอย่าง นี่หลังกล่องก็บอกรายละเอียด close up ไว้นะครับ ดูสวยนะ ดูสวยมากๆเลย งาน texture นี่สวยมา2ตัวแล้วนะ ก็ ตัวต่อไปที่ออกมาจากหลัง Shoto นี่ก็จะเป็นอุรารากะนะครับผม ผมรอออไม้นะครับ ว่าตัวนี้ว่าจะมีงานออไม้ออกมาไหมนะครับผม โอเค เดี๋ยวเราเริ่มแกะดูข้างในกันเลยนะครับผม นี่มาเป็นอย่างนี้นะครับ แปลกๆนะครับไม่เหมือนตัวอื่นอีก2ตัวที่ผ่านมานะ มาแล้วนะครับ Shoto ก็จะไม่ต้องประกอบคอนะ คอจะประกอบมาให้อยู่แล้ว ดูจากในถุงนี่ก็ ถือว่าดีนะ อ๋อมีตัวล็อกขาให้ด้วยนะเนี่ย โอเคกันมันแตกหักนะครับ โอเคเดี๋ยวเรามาแกะดู ลองประกอบดูก่อนนะครับ ส่วนขามาจะเป็นตัวล็อกอย่างนี้ไว้ให้เลยนะครับผม ตัวอื่นไม่มีนะ Shoto มี VIP จริงๆครับตัวนี้ ยืนได้เลยนะครับตัวนี้แต่มันจะเอ็นๆหน่อย ก็เดี๋ยวมาดูรายละเอียดครับ ผมว่า texture มันโอเคนะครับผมตัวนี้ แล้วก็การลงสีก็ โอเคนะผมแอบหวั่นๆเหมือนกันนะล็อตอันนี้มันเป็นล็อต2มั้งถ้าผมจำไม่ผิด ผมเคยเจอคนเขาแกะออกมาแล้วเขาตำหนิเยอะมากนะครับผมแต่เหมือนผมจะโชคดีนะตัวนี้ เรียกได้ว่ากิฟเลยตัวนี้กิฟเลย หน้าอย่างเหมือนนะครับ Shoto ของแท้เลยเนี่ย แต่ที่แปลกๆหน่อยเหมือน มันก็ไม่แปลกหรอกถ้าเราคิดว่าเขาใส่กางเกงเอวต่ำอะนะตัวมันยาวๆหน่อยดู Shoto ครับเด็กแนวนะครับผมใส่กางเกงเอวต่ำ อันนี้ ใส่ที่ขาข้างไหนเนี่ย น่าจะใส่ข้างนี้ ใส่ที่ข้างขวานะครับ ประมาณนี้เลย Shoto ถือว่าสวยมากๆนะครับผม ก็เดี๋ยวลองเอามาเข้าชุดก่อน คือตอนนี้รอออไม้ ที่เป็นงาน texture มานะครับเนี่ย จะได้ดูว่า สเกลมันจะโอเคไหมแต่ผมว่า อยากลอง งานใน Age of Hero มายืนเหมือนกันนะมันก็ตัวใหญ่เหมือนกันแต่มันจะเล็กกว่าตัวแกนดิสต้าหน่อย น่าจะโอเค ประมาณนี้นะครับ Shoto เอา Shoto อยู่ตรงกลางแล้วกันนะเพราะอันนี้มันเป็นคลิป Shoto นี่ก็จะประมาณนี้เลยครับผมโอเคครับเดี๋ยวเราไปให้คะแนนกันต่อท้ายคลิปนะครับ เอาละครับผมสำหรับ Shoto งาน Texture นะครับผมก็เป็นตัวล่าสุดนะครับที่ออกมา ก็ผมว่ารายละเอียดเท่มากครับหน้าตาเหมือนมากเลยตัวนี้ นะครับผมก็คือผมให้ไปที่5ดาวแล้วครับผมตัวนี้ ก็น่าจะเป็น Shoto ที่สวยสุดนะที่ออกมายกเว้นว่างานที่แบบราคาประมาณ 2,000 3,000 อะไรนั้นเราก็จะไม่เทียบนะ เราเทียบงานกล่องอย่างนี้เฉยๆนะครับผม ก็น่าจะสวยสุดนะครับ ก็ตัวนี้ก็น่าเก็บสะสมมากเลยครับผมแล้วก็ตัวต่อไปนะครับที่เป็นงานของ Texture ก็จะเป็นอุรารากะนะครับผมก็เดี๋ยวถ้าเกิดออกมาเมื่อไหร่น่าจะกลางๆปีนะครับผม ก็เดี๋ยวจะมา unbox ให้ดูกันอีกทีนึงนะครับผม ก็สำหรับคลิปนี้ก็ผมก็ ลาไปก่อนเท่านี้นะครับผมไปแล้วครับบ๊ายบาย